ฮาโหลทุกคน วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรใต้ๆกันอีกแล้วจ้าพี่บ่าว กับเมนูแกงไตปลา เมนูอาหารใต้เข้มข้นจนร้องซี้ด ที่เด็ดของแกงไตปลาก็ต้องอยู่ที่เครื่องแกงที่ต้องเผ็ดร้อนถึงเครื่อง และปลาที่เนื้อนุ่มไม่เละ วันนี้เดียนนำสูตรมาฝากกันแล้ว รับรองว่าติดใจเลยแหละ โขลกพริกแกงอย่างไรให้เผ็ดสะท้านถึงเครื่อง ตัวพริกแกงหอมเป็นเอกลักษณ์จนต้องขอเบิ้ลจานสอง จดสูตรและไปเตรียมวัตถุดิบทำตามเดียนเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกเตรียมฟักทองกันก่อน นำฟักทองมาปลอกเปลือกได้เลย ค่อยๆหั่นเปลือกออกแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นกำลังทาน เมื่อหั่นจนเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนการแกง ตั้งหม้อเทน้ำรอให้ร้อน จากนั้นใส่ตะไคร้ซอย ข่าหั่น ไตปลา คนส่วนผสมให้ละลายได้เลย เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดี ค่อยๆตักข่าและตะไคร้ขึ้นไปพักไว้นะจ๊ะ เพราะว่าเราต้องการแค่กลิ่นเท่านั้นค่ะ จากนั้นเทพริกแกงใต้ลงไป กะปิจะขาดไม่ได้ แล้วก็คนส่วนผสมให้ละลาย เมื่อส่วนผสมละลายดีแล้วใส่ฟักทอง มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว เปิดไฟกลางต้มไปเรื่อยๆจนผักทั้งหมดสุกได้เลย เมื่อส่วนผสมสุกและฟักทองนิ่มแล้วใส่ปลาทู หน่อไม้ มะเขือพวง ใบมะกรูด คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนนี้ไม่ต้องต้มนานนะจ๊ะ เดี๋ยวปลาทูจะเละจนเกินไป เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็จัดเสิร์ฟได้เลย พร้อมทานแล้วค่ะเมนูแกงไตปลารสชาติเผ็ดร้อนถึงเครื่องเลยจ้ะพี่บ่าว ใครที่ชอบลองทำตามเดียนได้เลยนะ เตรียมขนมจีนร้อนๆมาทานด้วยสักจาน รับรองว่าจานเดียวไม่พอแน่นอน ทำแล้วอย่าลืมแชะรูปมาอวดด้วยนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจับยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า